สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับวันนี้สามารถนะครับอัปเดตให้ทุกท่านได้ชมบรรยากาศ วิวเขาตรงนี้นะครับตอนเช้าๆนะครับ ก็อยากให้ทุกท่านได้ชมนะครับบรรยากาศสดชื่นตรงนี้นะครับ ทะเลหมอกนะครับทะเลหมอกตรงนี้นะครับก็อยู่ใกล้ๆกรุงเทพนี่เองนะครับไม่ต้องไปไกลนะครับก็อยู่ที่นครนายกนะครับก็ อัปเดตตอนเช้าๆให้ทุกท่านได้ชมนะครับที่ดินบ้านสวนวิวเขา สาริกานะครับอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะครับ นี่ครับ เห็นทะเลหมอกตรงนี้เลยนะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับก็8 นาฬิกานะครับยังมีหมอกให้ทุกท่านได้ชมอยู่นะครับ ก็เร็วๆนี้นะครับ ประมาณสักวัน2วันนี้นะครับ ลูกค้านะครับก็สามารถเข้าชมโครงการของเราได้นะครับวันนี้นะครับช่างรังวัดนะครับก็เข้าพื้นที่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรา นำต้นไม้นะครับมาปลูกนะครับปลูกตาม แปลงนะครับแปลงต่างๆนะครับที่เราแบ่งจัดสรรให้ท่านลูกค้านะครับก็จะได้ทราบ ขอบเขตของแปลงนะครับนี่ครับแปลงแรกนะครับแปลง1นะครับก็อยู่ประมาณตรงนู้นนะครับทางเข้านะครับแปลงที่1แปลงที่2แปลงที่3นะครับแปลงที่4แปลงที่5นะครับแปลงที่5ได้พื้นที่เยอะหน่อยนะครับก็1ไร่เลยนะครับยาวมาถึงตรงนี้นะครับนี่ครับนี่ครับแปลงที่5นะครับสวยเลยนะครับขนาดพื้นที่1ไร่นะครับแล้วแปลงที่6นะครับแปลงที่6ได้ต้นตะบกต้นนี้นะครับนี่ครับ ต้นตะบกแล้วก็ได้สะพานตรงนี้ด้วยนะครับแปลงที่6นะครับ ท่านที่อยากได้สะพานตรงนี้ไว้เป็นจุดถ่ายรูปจุดเช็คอินนะครับวิวสวยๆนะครับก็เลือกแปลงที่6นะครับ200กว่าตารางวานะครับส่วนท่านที่ต้องการพื้นที่เยอะๆนะครับก็แปลงที่5นะครับ1ไร่นิดๆนะครับ1ไร่บวกๆนะครับ หรือว่าท่านที่ต้องการ150ตารางวานะครับบริเวณที่รถวิ่งมานะครับ2แปลงนะครับ แปลงที่3แปลงที่4นะครับก็150ตารางวานะครับ นี่ครับสวยเลยบรรยากาศในพื้นที่นะครับชิดติดริมหมอกตรงนี้นะครับนี่ครับเดี๋ยวซูมให้ทุกท่านได้เห็นนะครับสวัสดีครับคุณประดุงศักดิ์นะครับนี่ครับก็มีโอกาสนะครับก็เข้ามาชมโครงการของเราก่อนได้นะครับ ก่อนที่ เราจะเปิดให้ทุกท่านนะครับให้ลูกค้าได้เข้าจับจองเป็นเจ้าของนะครับก็เข้าเยี่ยมชมก่อนได้นะครับ นี่ครับ ชิดติดธรรมชาติตรงนี้นะครับหุบเขานะครับหุบเขาล้อมรอบเลยนะครับ ฝั่งทางนี้นะครับก็เป็นหุบเขานะครับ ต้นตะบกต้นนี้นะครับก็นี่ครับสวยเลยนะครับท่านที่สนใจอยากได้ต้นตะบกนะครับก็ให้เลือกแปลงที่6นะครับแปลงที่6ก็200กว่าตารางวาได้สะพานด้วยนะครับส่วนตรงนี้นะครับแพตรงนี้นะครับเป็นแพส่วนกลางนะครับเดี๋ยวเราลากไปตรงนู้นนะครับเดี๋ยวลากไปจอดฝั่งทางนู้นนะครับก็จะเป็นตำแหน่งของแปลงที่7นะครับก็อยู่ตรงแพตรงนี้นะครับแปลงที่7แปลงที่8นะครับขนาดพื้นที่120 122 ตารางวานะครับนี่แปลงที่8นี่ครับสวยเลยนะครับก็ราคาเริ่มต้นก็อยู่ที่ 700,000ราคา 70,000 ไม่ใช่ 7,500 บาทต่อตารางวาโทษทีนะครับก็แปลงนี้เลยนะครับ120 ตารางวาก็อยู่ประมาณสัก 900,000 บาทนะครับ ประมาณนี้นะครับราคาเบาๆนะครับลูกค้านะครับสามารถที่จะลงเข็มนะครับลงเข็มในเลคในทะเลสาบได้เลยนะครับแล้วก็ ทำเป็น เทเลสนะครับยื่นออกมาริมน้ำนะครับ สวยครับ ขอบคุณครับคุณพดุงศักดิ์ครับสวยครับที่นี่ครับหุบเขาล้อมรอบนะครับก็เหมาะที่จะเป็นบ้านสวนนะครับอยู่ใกล้น้ำตกนะครับอยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวอยู่ใกล้ลำธารอยู่ใกล้ๆกับ จุดล่องแก่งมากมายเลยนะครับก็มาเป็นบ้านสวนตรงนี้นะครับ สำหรับพักผ่อนมาเที่ยวนะครับตรงนี้ นะครับ หรือว่าท่านอยากปลูกต้นไม้นะครับทุเรียนนะครับทุเรียนมะยงชิดมะปรางนะครับก็ให้ผลผลิตดีมากเลยที่นี่นะครับนี่ครับสวนของเพื่อนบ้านนะครับตรงนี้นะครับนี่ครับก็ปลูกทุเรียนนะครับฝั่งทางนี้ก็จะเป็นสวนทุเรียนนะครับนี่ครับฝั่งทางนี้นะครับนี่ครับ นี่ครับทุเรียนที่นี่อร่อยนะครับ เป็นน้ำไหลผ่านนะครับก็ ทุเรียนรสชาติดีที่นี่นะครับก็ขึ้นชื่อเลยนะครับ แล้วก็ โซนสาริกานะครับเป็นพื้นที่ที่ ทุกท่านนะครับสนใจให้ความสนใจมากนะครับพื้นที่ แล้วก็แปลงที่เรามาแบ่งขายก็เป็นแปลงขนาดเล็กนะครับก็สามารถที่จะจับต้องได้ด้วยราคาที่ไม่แพงนะครับ เงื่อนไขก็ซื้อสดนะครับซื้อสดก็โฉนดพร้อมโอนเลยนะครับ ค่าใช้จ่ายนะครับผู้ขายก็ออกให้นะครับนี่ครับพาทุกท่านมาชมบรรยากาศนะครับหลังจากที่เราปลูกหญ้านะครับปลูกหญ้าจัดสวนนะครับก็เริ่มสวยงามหญ้าเขียวนะครับได้น้ำฝนนะครับก็เขียวนะครับ นี่ครับ ก็คุณพดุงศักดิ์ก็รอ คุณพดุงศักดิ์เข้าเยี่ยมชมอยู่นะครับก็เรียนเชิญนะครับ นี่ครับพื้นที่แปลงที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับเป็นแปลงหมายเลข5นะครับหมายเลข5นี่ครับก็400กว่าตารางวา420ตารางวานะครับ ก็ดินเต็มเลยนี่ครับตรงนี้นะครับก็เป็นจุดที่สวยเลยนะครับ จุดกลางเต็นท์ได้นะครับตรงนี้นะครับ นี่ครับก็รองรับลูกค้าได้หลายท่านเลยนะครับหรือว่าท่านอยากปลูกบ้านนะครับในแปลงนี้นะครับก็ 4-5 หลังนะครับสบายๆนะครับเป็นบ้าน เล็กๆนะครับสไตล์โมเดิร์นหรือว่าสไตล์ นอร์ดิกได้นะครับตรงนี้ ครับบรรยากาศในพื้นที่นะครับอัปเดตให้ทุกท่านได้ชมนะครับ ส่วนแปลงนี้นะครับแปลงนี้เป็นแปลงที่1นะครับ A1 นะครับ A1 ด้านฝั่งทางนี้จะติดลำธารนะครับ มีถนนนะครับถนนเข้ามา5 เมตรนะครับถนนฝั่งทางนี้นะครับ เป็นถนนขาออกนะครับส่วนขาเข้าให้เข้าฝั่งทางนู้นนะครับเป็นถนนลาดยางนะครับก็สามารถที่จะวนออก วนได้นะครับวนรอบโครงการได้เลยนะครับ ครับให้ทุกท่านได้ชมบรรยากาศพร้อมๆกันนะครับ แปลงนี้นะครับนี่ครับแปลงหมายเลข5นะครับ ครับยาวไปถึงตรงนู้นนะครับยาวถึงหน้ารถตรงนู้นนะครับนี่ครับ ลึกมาถึงตรงนี้นะครับที่เรายืนอยู่นะครับนี่ครับดินเต็มนะครับ สำหรับท่านลูกค้านะครับที่สนใจแปลงขนาดเล็กนะครับ150 ตารางวาเป็นแปลงหัวมุมก็มีนะครับถนนสองฝั่งสองด้านเลยนะครับก็สามารถที่จะจับจองเป็นเจ้าของได้นะครับ อัปเดตให้ทุกท่านได้ชมในพื้นที่นะครับ บ้านสวนวิวเขาสาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะครับเปิดจองนะครับอาทิตย์หน้านะครับแน่นอนนะครับท่านที่สนใจนะครับเข้าเยี่ยมชมกันก่อนได้เลยนะครับ ก็อยู่ในซอยบ้านเดินนะครับห่างสามแยกสาริกาเข้ามาประมาณสัก ห่างจากสามแยกสาริกามาปากซอยบ้านเดินนะครับก็500 เมตรนะครับอยู่หลักกิโลเมตรที่12นะครับมีหลักกิโลเมตรตั้งอยู่ตรงนั้นนะครับก็ จุดสังเกตง่ายๆนะครับแล้วก็เข้ามาในซอยบ้านเดินนะครับประมาณสัก800 เมตรนะครับตรงมาอย่างเดียวนะครับก็มีโครงการของเราอยู่ตรงนี้นะครับ ก็อยู่ใกล้น้ำตกใกล้ๆลำธารใกล้ๆเขื่อนขุนด่านใกล้ๆกับตลาดนะครับตลาด โรงเกลือนะครับแมคโครโลตัสนะครับอยู่ใกล้พื้นที่นะครับอยู่ใกล้ๆตัวเมืองนะครับ ก็ให้ความสิ่งอำนวยความสะดวกในพื้นที่เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็สนใจก็ติดต่อผ่านทีมงานนะครับทีมขายสามารถแลนด์888นะครับหรือว่าติดต่อที่คุณสามารถโดยตรงได้นะครับก็ 087-807-9350 นะครับก็ยินดี ให้รายละเอียดให้เงื่อนไขกับทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเราจะอัปเดตให้กับทุกท่านได้ชมอย่างต่อเนื่องนะครับ บรรยากาศในพื้นที่นะครับก่อนถึงวันเปิดจองนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ